เกมนี้หน่อยครับ
ครับก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับก็ สิ่งสำคัญเลยคือการเก็บ3แต้มในบ้านนะครับก็ถือว่าน้องๆทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเรามีในบางจังหวะที่เสียง่ายหรือแม้แต่จังหวะที่เสียจุดโทษนะครับก็ยังโชคดีนะครับที่ ผู้สู้ยิงไม่เข้านะครับก็เลยทำให้โมเมนตัมมันไม่ได้เปลี่ยนครับผม
หลังจากฟีฟ่าเดย์นะครับ3 นัด 4 คะแนนพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
3 นัด 4 คะแนนถือว่า ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในบ้าน นะครับมันต้องได้3แต้มเต็มนะครับก็เราก็พลาดในแมตช์เกมกับประจวบนะครับแต่เกมไปเยือนบุรีรัมย์นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าการที่จะไปเอาแต้มมันยากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ชื่นชมน้องๆนะครับว่าทุกอย่างมันเรา คิดไปเกมต่อเกมอยู่แล้วครับผม
วันนี้ครับมี การ เชียร์เบอร์ 93 พิเศษเลยสำหรับแฟนบอลพอยังไงบ้างครับ
ครับก็ อยากให้ แฟนบอลนะครับ support นะครับเพราะว่า เขาก็พยายามเล่นในวิธีการที่เราได้มอบหมายไปนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะยิ่งเราให้โอกาสเขาแล้วเขาพยายามทำนะครับมันก็ส่งผลดีต่อเขานะครับแล้วตอนนี้ก็คือพอเขาทำได้นะครับ แฟนบอลครับก็กลับมาเชียร์เขากลับมาให้กำลังใจเขานะครับมันก็เป็นปกติของฟุตบอลครับผม
2 ประตูครับจากเด็กสารกับเมียมาครับพอยังไงครับ
ก็ มันก็เป็น เทคนิคที่เราวางไว้อยู่แล้วนะครับในครึ่งแรกว่าเราจะต้องการเล่นยังไงนะครับและครึ่งหลังที่เราเปลี่ยนเรียวมะกับอานนท์ลงไปนั่นก็เป็นวิธีการในการเล่นอยู่แล้วเพราะว่า เรามีเกมกลางสัปดาห์นะครับเราก็พยายามให้ผู้เล่น สมบูรณ์ที่สุดนะครับเราไม่อยาก โหลด นักเตะมากเกินไปนะครับแต่มันก็ส่งผลดีสำหรับเกมอยู่แล้วเพราะว่าอย่างสองคนที่ลงไปทั้งเรียวมะอานนท์ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเกมนะครับเปลี่ยนเกมเปลี่ยนจังหวะของฟุตบอลให้มัน เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ smooth ขึ้นก็ถือว่าทั้งสองคนทำผลงานได้ดีครับผม
เกมหน้าครับ UBG ครับ
ครับมันก็เป็นเกมที่หนักนะครับในการเยือนบีจีแต่เราก็ต้องศึกษานะครับแล้วก็หาวิธีทางนะครับว่าการไปเยือนนะครับมันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับการไปเยือนเราจะไปเอาแต้มจากเจ้าบ้านยังไงนะครับตรงนี้ก็ต้องพยายามให้น้องๆเข้าใจวิธีการในการเล่นนะครับรวมถึงเทคนิคนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับเวลาเราไปเป็นเกมเยือนเราต้องการแต้มสิ่งสำคัญครับก็ขอบคุณนะครับแฟนบอลวันนี้เข้ามากันเยอะนะครับก็อยากให้เข้ามาให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่า ทุกคนที่เข้ามานะครับอย่างที่บอกมันเป็นแรงกระตุ้นแรงเชียร์ให้น้องๆทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลครับผม
ครับมา
ครับสวัสดีครับ